สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำไข่เจียวกุ้งกันนะคะ มีวัตถุดิบคือ ไข่ไก่ กุ้งสุก น้ำมันพืช น้ำปลา
พร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ตอกไข่ลงในชาม ตีไข่ให้เข้ากันก่อน เหยาะน้ำปลาลงไปตามชอบ ใส่กุ้งสุกลงไปในชาม แล้วเปิดไฟตั้งกระทะให้ร้อน เทน้ำมันพืชลงไปเลยค่ะ เทชามที่มีไข่เจียวกุ้งลงไปในกระทะ ใช้ตะหลิวพลิกไข่เจียวกุ้งในกระทะ รอให้ไข่เจียวกุ้งสุกก่อน แล้วตักไข่เจียวกุ้งใส่จาน พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ